สำหรับวันนี้ ก็จะขอทบทวนความรู้ตน เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าสอนไปสอนมาสอนมาสอนไป สอนไปถึงพระอนาคามี แต่ถ้าว่าบังเอิญบางท่าน ยังไม่ได้ปฐมฌานเลยก็มี นี่ก็ต้องขอทวนต้นกันไว้เสมอๆจะสอนเลยไปถึงอรหัตผลประเดี๋ยวอย่าลืมต้นเสียอีก นี่ต้นที่เราจะต้องพึงนึกกันว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเราทำกันเพื่ออะไร นี่จงจำไว้ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยเราทำกันเพื่อความดับไม่มีเชื้อ นี่ขอให้ทราบเจตนาไว้ด้วย การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดี ในการประกาศตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดี จงรู้สึกตัวไว้เสมอว่า เราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาเพื่อความหวังคือความดับไม่มีเชื้อ ที่ว่าดับไม่มีเชื้อก็หมายความว่า เราจะตัดรากเหง้าของกิเลสให้หมดไป นั่นก็แก่โลภะความโลภหรือว่าราคะความรักอันนี้ตัวเดียวกัน โทสะความโกรธโมหะความหลง เป็นนว่ารากเหง้าของกิเลสทั้งสามประการถ้าแยกก็เป็นสี่ประการ อันนี้เราจะทำลายให้หมดเชื้อ ไม่ต้องการให้เหลือเลยแม้แต่สักนิดเดียว ดังนั้นถ้าว่าอารมณ์จิตของเรายังติดเชื้อของกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยหรือว่าพระสวหรือว่าพระพุทธศาสนา นี่การปฏิบัติเพื่อความดับไม่มีเชื้อท่านทำยังไง นี่เราว่ากันเรื่องสายสุขาวิปัสสโกง่ายดี นั่นก็คือก่อนที่จะภาวนาใดๆทั้งหมด ให้ใช้อารมณ์คิดว่าจุดหนึ่ง ว่าเราจะไม่มีฉันทะกับราคะทั้งสองประการนี้ในโลกนี้ทั้งหมด ฉันทะแปลว่าความพอใจ พอใจในอัตภาพที่เราทรงอยู่ก็ดี พอใจบุคคลอื่นที่เราปรารถนาจะครองคู่ก็ดี พอใจในทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมก็ดี หรือว่าพอใจในการเกิดมาใหม่ก็ดีอันนี้จะไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการมันทั้งหมด ในเมื่อเราไม่ต้องการร่างกายที่อย่างเดียว อย่างอื่นเราก็ไม่ต้องการด้วย ถ้าว่าคำไม่ต้องการในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแนะนำให้ฆ่าตัวตายอันนี้ใช้ไม่ได้ ให้มันเป็นความรู้สึกของเราโดยเฉพาะ เห็นว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสความเศร้าโศกเสียใจ จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ นี่ทุกข์มันมีที่ไหนอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเกิดทุกข์ ก็เพราะอาศัยที่เรามีร่างกายเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่มีร่างกายคือขันธ์ห้าแล้วอย่างนี้จิตเราก็ไม่มีที่อาศัย สำหรับในมนุษย์โลกนี้ ในเมื่อจิตเราไม่มีที่อาศัยในมนุษย์โลกนี้แล้วจะทำยังไงอะไรมันจะเป็นทุกข์ ก็หมดเรื่องของความทุกข์กัน ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าทุกข์เราเกาะขันธ์ห้าเป็นสำคัญ และมีฉันทะคือความพอใจความรักในขันธ์ห้าคือร่างกาย แต่ความรักความพอใจในร่างกายไม่มี มันจะมีอะไรบ้างที่เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วมันจะทุกข์ได้ยังไง จะอะไรมาแก่ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วก็จะเอาอะไรมาตายกัน โสกะวิเทวทุกขโทมนัสสุปายาส เรามีความเศร้าโศกเสียใจเพราะพลัดพรากจากสิ่งของที่เราชอบเรารักเรารักเราชอบใจ ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วเราจะมานั่งเกิดความรักความชอบใจในอะไรทั้งหมด ไม่มีร่างกายเรารักบ้านอย่างนี้หรือ เรารักไร่นาสาโทหรือ รักงานในตำแหน่งหน้าที่หรือ รักความมั่งมีสีสุขรักเครื่องประดับรักเพื่อนรักฝูงรักพี่รักน้อง จะเอาอะไรที่ไหนมารัก เพราะมันไม่มีจะรัก ในเมื่อมันไม่มีจะรักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะสลายตัวไปในขนาดไหนก็ตาม ในเมื่ออารมณ์จิตเราไม่เกาะความทุกข์มันก็ไม่เกิด นี่เป็นอันว่า ความทุกข์จะมีได้เพราะอาศัยขันธ์ห้าเป็นสำคัญ เราก็ตัดความพอใจในขันธ์ห้าเสีย พิจารณาขันธ์ห้าว่ามันเป็นโทษตามความเป็นจริง ไม่ใช่จะมานั่งแกล้งเห็นว่ามันเป็นโทษ ขันธ์ห้าเป็นโทษตรงไหน เรามีขันธ์ห้าคือร่างกายกิจการงานทุกอย่างที่เราทำความเหนื่อยยากทุกอย่างที่ปรากฏ ถ้าความไม่สบายกายไม่สบายใจกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจปรากฏ แล้วความเหนื่อยยากจากการบริหารเลี้ยงร่างกายปรากฏ นี่มันเราทำเพื่ออะไรกัน เราก็ทำเพื่อขันธ์ห้าคือร่างกายเท่านั้น ในเมื่อเราทำเพื่อขันธ์ห้าคือร่างกาย ก็แสดงว่าร่างกายมันเป็นเหตุให้เราทำกิจการงานอย่างนั้น นี่ถ้าเราไม่มีร่างกายเสีย ไอ้เรื่องที่เราจะซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อผ้านุ่งซื้อผ้าห่มมาใช้กับร่างกายมันจะมีไหม ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแบบนี้แต่ขืนซื้อมาแบบนั้นเราก็เห็นจะสติไม่ดี นี่การแสวงหาอาหารมาเพื่อบริโภคบำรุงร่างกายในเมื่อเราไม่ร่างกายมันจะต้องหาอาหารมาไหม ถ้าเราหามาก็น่ากลัวจะต้องไปอยู่ปากคลองสาร ก็ในเมื่อมันไม่มีร่างกายจะกิน นี่การป่วยไข้ไม่สบาย อิทุกขเวทนาเพราะการป่วยไข้ ต้องเสียเงินค่ายาต้องเสียเงินค่าหมอ ต้องเสียเวลาการงาน ไอ้นี่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะร่างกายเลย ถ้าเราไม่มีร่างกายเราจะมีการป่วยไข้ไม่สบายไหม มันก็ไม่มี ตอนนี้เนี่ยความตายจะมาถึงเราทุกข์เพราะความตายในเมื่อเราไม่มีร่างกายจะตายแล้วเอาอะไรมาตายกัน ความทุกข์เพราะเหตุนี้มันก็ไม่มี ในการต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจนี่ที่เรามีอย่างนั้นได้เพราะเรามีร่างกาย ถ้าเราไม่มีร่างกายเสร็จแล้วอาการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันจะมีไหม มันก็ไม่มี เป็นอันว่าร่างกายนี้เป็นดินแดนนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยแห่งความสุข เมื่อร่างกายมันเป็นศัตรูร้ายสร้างให้เรามีความทุกข์เราคือจิต ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างกาย มันสร้างเราให้มีความทุกข์อย่างนี้เราจะมีความพอใจในมันอยู่เพื่อประโยชน์อะไร เรามีความพอใจในมันเราก็โง่เต็มที เหมือนกับการคบโจรไว้ในบ้าน โจรทำลายล้างความสงบสุขทุกอย่าง ทำลายล้างทรัพย์สินทุกอย่างถ้าเราจะมานั่งรักโจรนั่งปรารถนาในโจรมีความอะไรในโจร ให้มันล้างมันผลาญเราอย่างนี้ชื่อว่าไปเป็นความสุขและความทุกข์ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ร่างกายก็ถือว่าเป็นโจรร้ายสำหรับใจเราเหมือนกัน <coughs> มันปล้นความสุขของจิต มันบังคับให้จิตเราต้องการโน่นต้องการนี่ต้องการนั่นมาปรนเปรอร่างกาย เป็นอรองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าถ้าเราต้องการความดับไม่มีเชื้อ แล้วก็ตัดฉันทะความพอใจในร่างกายที่อย่างเดียว ร่างกายนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ชาตินี้มันมีขึ้นมันก็ไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของเกิดขึ้นตามธรรมชาติของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมสร้างขึ้นมา เป็นกรงดักล่อเหยื่อตัวสำคัญคือจิตของเรา ไอ้จิตของเราก็โง่แสนโง่ก่อนที่จะมาเกิด ถ้าเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือว่าเป็นอะไรก็ตามมันมีสภาวะมองเห็นได้มองเห็นโลกได้ ก็รู้แล้วว่าโลกนี้คนที่เกิดมาเด็กแต่ความเป็นเด็กมันก็ลำบาก เพราะช่วยตัวเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นเขาช่วย <coughs> เมื่อทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกว่าเราจะช่วยได้ก็กว่าเขาจะมาช่วยเราก็แสนจรกรรม เป็นเด็กต้องร้องเสียก่อนเขาจึงจะรู้ว่าหิว ต้องร้องเสียก่อนแล้วมีอาการอย่างอื่นขึ้นมาเขาจึงจะรู้ว่าป่วยไข้ไม่สบาย นี่เป็นเด็กมันก็ทุกข์เรามองเห็นได้เป็นเทวดาหรือพรหมแล้วเป็นเปรตเราก็เห็นคนได้ เมื่อเกิดขึ้นมาถึงความเป็นเด็กใหญ่ก็ยุ่งไปที่กิจการงานของบ้านจะต้องทำยุ่งในการศึกษา เพื่อปรารถนาจะได้มาซึ่งอาชีพ เมื่อเป็นเด็กโตขึ้นไปพ้นจากการศึกษาก็ยุ่งในการประกอบอาชีพ หาเลี้ยงชีวิต หาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงบุตรเลี้ยงภรรยาและธิดาสามี มันเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ในที่สุด ก็ตายเรามองเห็นก็อยู่เสมอ แต่เส้นดานจิตของเรามันชั่วทั้งที่เห็นคนอื่นเขาแสดงภาพให้ปรากฏเราก็ยังจะเกิดอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่เป็นอันว่าจิตเดิมของเรามันชั่วมาก มันเชื่อกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม เวลานี้เรามาเจอคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราเรียกกันว่าแว่นวิชาใหม่ คำว่าแว่นวิชาใหม่นี่หมายความว่า ไอ้ใหม่นี่มันแปลว่าสำเร็จ มันมีความเห็นสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจของวิชาคือความรู้ วิชาไม่ใช่ความโง่วิชาแปลความฉลาดและความรู้ รู้จริงเห็นจริง ทุกอย่าง ความจริงปรากฏมามีทุกอย่างแต่เราไม่รู้จักจำ ถ้าเราไม่รู้จักจำตรงนี้แสดงแว่นมัวไปเสียแล้ว เราหยิบแว่นผิด พอหยิบเอาแว่นสีดำก็เลยมองอะไรไม่เห็น แว่นสีดำก็คือกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมที่เราคบกับมัน นี่แว่นวิชาใหม่จริงๆก็ได้ไตรลักษณญาณ คือมีความเข้าใจในคำว่าอนิจจังคือโลกนี้หาความเที่ยงไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างของในโลกไม่มีอะไรเที่ยง โลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเราไปยึดไปถือมันมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วก็ทำให้เราเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทำให้เรามีความลำบากในการประกอบกิจการงานไม่มีอะไรจะดี นี่ถ้าหากว่าเราใช้แว่นวิชาใหม่ก็ได้แก่ไตรลักษณญาณรู้จักว่าโลกเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกเป็นทุกขังคือเต็มไปด้วยอารมณ์ของความทุกข์ โลกเป็นอนัตตานะเมื่อเราคิดว่าเราจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ความจริงไม่ช้าเราก็ต้องตายไปจากมัน นี่ท่านบอกว่าให้ตัดฉันทะความใจในโลกีวิสัยเสีย แล้วก็ตัดราคะที่ในตาของเรามันลวง ว่าโน่นก็สวยนี่ก็งามนั่นก็มั่นคงนี่ก็แข็งแรงมันมีอะไรสวยจริงๆบ้าง ถ้าสวยจริงมันต้องสวยตลอดกาลตลอดสมัยไม่มีการทรุดโทรม แต่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกมันเต็มด้วยความทรุดโทรมแล้วมันจะสวยได้ยังไง นี่กำลังใจที่เห็นว่าสวยเพราะว่ากำลังใจที่เต็มด้วยความโง่ ก็เป็นอันว่าเราก็เลิกกันเสียเลิกคบความโง่กันเสียที ตั้งใจไว้ด้วยดีว่าเราเข้ามาในเขตของพุทธศาสนาเราต้องการความดับไม่มีเชื้อ ดับความรักด้วยอำนาจของกิเลส ดับความโลภที่อยากร่ำรวยด้วยอำนาจของกิเลส ดับความโกรธที่เป็นกิเลสเป็นปัจจัยให้เราร้อน ดับความหลงที่เห็นว่าของมันเป็นจริงตามนั้นแต่ละว่ามันไม่จริง ฝืนอารมณ์เกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริง แต่เราทุกวันเราไม่ยักนึกถึงตัวเราว่ามันจะเป็นอย่างนั้น นี่จัดว่าเป็นความโง่อันธพาลท่านแปลว่าทั้งโง่ทั้งบอด โง่ด้วยไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยบอดมันมองไม่เห็นเราก็เลิกไป ตั้งต้นชีวิตกันเสียใหม่ว่าไอ้การเกิดนี่ไม่มีความสุขเกิดแล้วก็แล้วกันไป แต่อย่าเอาใจเข้าไปยึดถือว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรา เราตัดฉันทะในร่างกายคือความพอใจในร่างกายเสีย ตัดราคะที่ว่าร่างกายของเรามันแข็งแรง smart สวยสดงดงามสดทรงดีเลิกคิดกัน เพราะร่างกายนี้มันไม่มีการทรงตัว นี่เป็นเอามาทวนความรู้เดิมกัน ว่าการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาได้เข้าเขตพระศาสนาเนี่ยเขาศึกษากันแบบนี้ ศึกษากันเพื่อความดับไม่มีเชื้อ ดับตรงไหนดับตามตนความพอใจหรือความรักใคร่เห็นว่าร่างกายสวยนั่นเอง ยกยอดถ้าเราไม่ห่วงร่างกายที่อย่างเดียว ร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยมันเป็นของธรรมดา ร่างกายมันจะแก่ก็เชิญมันแก่เพราะมันเป็นของธรรมดา ร่างกายมันจะตายก็เชิญมันตายเพราะเป็นของธรรมดา จิตใจยอมรับนับถือธรรมดาอย่างนี้แล้วก็ไม่จิตก็ไม่น้อมเข้าไปนี่เมื่อตัดร่างกายเสียได้แล้ว ความรักที่เนื่องไปด้วยกิเลสมันจะมีจากทางไหน มันไม่มี หาไม่ได้ ด้วยความอยากร่ำรวยจากอำนาจของกิเลสมันจะมาจากทางไหน ก็โกยไปถึงไหนกัน ก็โกยเท่าไรตายแล้วก็ไปไม่ได้มันเป็นเครื่องถ่วงใจคือถ่วงความดี นี่ความโกรธความพยาบาทในบุคคลอื่นนี้ก็ทำให้เราไม่ชอบใจมันก็ไม่มีก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานี่ คนเราเกิดมามีจริยาไม่เสมอกันหยาบบ้างละเอียดบ้าง คนหยาบหยาบมันก็พูดชั่วคิดชั่วทำชั่วอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร่างจะทรงอยู่ใน ขอบเขตของผ้ากาสาวพัส ผ้ากาสาวพัสไม่สามารถจะจำกัดความชั่วของบุคคลที่ครองผ้ากาสาวพัสให้ลดตัวลงได้ อารมณ์ที่เห็นว่าคนอื่นเขาเลว ตำหนิติเตียนชาวบ้านชาวเมืองว่าคนนั้นเลวคนนี้เลว นั่นแสดงว่าเราเนี่ยมันแสนจะเลว ถ้าเราไม่เลวแล้วเราจะเห็นใครคนอื่นเลวได้ยังไง ถ้าเราไม่เลวมีจุดอจิตวางในขันธ์ห้าซะได้เขาถือว่านั่นเรื่องธรรมดามันเป็นไปตามสภาพกฎของกรรม นี่เป็นอนุว่าถ้าเราตัดขันธ์ห้าได้อย่างเดียวความรักในเพศความโลภความโกรธความหลงมันก็หมดไป เมื่อความรักความโลภความโกรธความหลงหมดไป ใจเราจะเข้าถึงไหนใจเราก็หมดเชื้อของความทุกข์ เหตุที่เกิดทุกข์มีสี่อย่างถ้ามีสามก็ขอแยกเป็นสี่ทุกข์เพราะความรัก ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักเป็นทุกข์ ภัยอันตรายที่เกิดกับเราได้เพราะอาศัยความรัก เมื่อของที่เรารักถูกทำลายของที่เรารักถูกกลั่นแกล้งเราก็ต้องเข้าป้องกันอันตรายมันก็เกิด นี่เป็นอันว่าเราวางขันธ์ห้าเส้นได้แล้วหมดไอ้จิตที่จะรักมันก็ไม่มีที่จิตจะโลภมันก็ไม่มีจิตที่จะโกรธมันก็ไม่มีจิตที่จะหลงมันก็ไม่มี ในเมื่อมันไม่มีทั้งหมดใจก็มีอารมณ์ว่างคำว่าว่างในที่นี้ว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม ว่างจากความรักในเพศว่างจากความโลภว่างจากความโกรธว่างจากความหลง นี่ในเมื่อมันอารมณ์มันว่างจากอารมณ์ของความชั่วจิตก็เกาะอยู่ในด้านความดีมันก็อยู่ในความชุ่มชื่นปีติ อยู่ด้วยความบริสุทธิ์ของจิตทำได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ทรงตรัสว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้เข้าถึงความดับไม่มีเชื้อของจิตแล้ว ร่างกายมันจะเหลือเราก็ไม่ถือว่ามันเป็นสำคัญ แต่เพียงว่าอาศัยมันพังเมื่อไรก็เชิญ อยากจะป่วยไข้เมื่อไรมันก็เชิญ จะแก่เมื่อไรก็เชิญมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าการใคร่ครวญแบบนี้เป็นด้านของท่านสุขาวิปัสสโก ไม่ว่าอันดับไหนเตวิโชชระปิญโยปฏิสัมภิทัปโตเขาก็ทำกันเหมือนกัน แต่พวกนั้นเวลาจะทำใช้อารมณ์ฌานเข้าถึงที่สุด ถอยหลังออกมาตั้งอยู่ในอารมณ์อุปจารสมาธิแล้วก็ใคร่ครวญปัญญามันเกิด พอจิตใจสร้างก็วิ่งเข้าหาสมาธิใหม่ สำหรับสายสุขาวิปัสสโกนั้นพยายามคิดใคร่ครวญใช้ปัญญา เป็นบุเรจาริก คำว่าบุเรจาริกคือใช้ปัญญาเป็นเบื้องหน้าเอาปัญญาเป็นตัวนำนี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ นำคิดไปพิจารณาไปรวบรวมกำลังใจไป ในที่สุดใจของเราถ้าเข้าถึงในเขตปฐมฌานคือมันจะเป็นฌานขึ้นมาเอง ในตอนนั้นความเป็นพระอริยเจ้าในขั้นพระโสดาสกิทาคานาคารหันจะปรากฏมีได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันเวลาการเวลาผ่านไป แต่ขอเตือนอีกนิดหนึ่งยามว่างๆยามนับลมหายใจหรือกำหนดรู้ลมหายใจ เพื่อให้จิตมันมีความสุขจิตจะได้มีการทรงตัวคือเป็นสมาธิ เมื่อเราจับลมหายใจเข้าออกได้ใช้คำภาวนาด้วยก็ได้พอใจสบาย ปล่อยใจให้มีอารมณ์ความสุขแล้วก็วางคำภาวนานั้นเสีย หันเข้ามาพิจารณาเพื่อความดับไม่มีเชื้อต่อไป ถ้าทำสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้อารมณ์ชั่วในจิตไม่ช้ามันก็หมดไป เป็นว่าเราทั้งหลายเข้าถึงจุดที่เราพระพุทธเจ้าต้องการคือความดับไม่มีเชื้อของกิเลส และต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณา ตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา